สวัสดีจ้า มาพบกับลุงอีกแล้วนะ ในเกม Farming Simulator 18 ไปทำฟาร์มดีกว่า เสียเวลาพูดมาก กดติดตามให้ด้วยกัน โอเค ตอนนี้ฟาร์มเราก็เจริญรุ่งเรืองไปมากพอสมควรแล้ว มั้ง มีเงินอยู่ 30,000 กว่าบาท ซื้ออะไรดีวะ 30,000 กว่าบาทเนี่ย ดูก่อน หาของซื้อก่อน 70,000 เนาะ แพงว่ะ ค่าน้ำใหม่กี่บาทวะ ของไถเท่าไหร่วะ เฮ้ย 39,000 เอง เออ น่าสนใจเว้ย 39,000 เองเหรอ อันนี้เครื่องหว่านเมล็ด ไม่ต้องไปสน เฮ้ย เครื่องหว่านปุ๋ย 15,000 เองเหรอ เฮ้ย น่าสน น่าสน อันนี้น่าสน 15,000 เอง ถูกมาก อันนี้รถขนน้ำหมักประเชง อู้ ไม่คันใหญ่จังวะ อันนี้รถเก็บขี้ รถเก็บขี้ อันนี้ใบตัดหญ้าไม่เกี่ยว อันนี้ใบรถเก็บหญ้า อันนี้ อู้ ใหญ่จังวะ อันนี้เก็บฟางม้วน อันนี้ฟางก้อน อันนี้ไว้เสียบ อันนี้ไว้เก็บฟางม้วนและฟางก้อน อันนี้ไว้เก็บฟางม้วน อันนี้ไว้เก็บฟางก้อน โอเค จอดทำไมเนี่ย มีประโยชน์ไหมเนี่ย ทำงานทำการนู่น มันมีประโยชน์ เดี๋ยว ดูของในฟาร์มก่อน มีอะไรพอจะไปขาย นมวัวมี 1% ขนแกะมีอยู่ 3% เงี่ยว ทำฟาร์มดีกว่า เสียเวลา เสียเวลาทำมาหากิน เสียเวลาทำมาหากิน โอ้ย ไป เราจะหว่านอะไรดีวะ ถ้าเราจะหว่านอะไรอ่ะ เรามาดูตรงราคามันก่อนเนาะ เรามาเช็คราคามันก่อนเนี่ย เช็คราคาของตลาดเนี่ย ตอนเนี้ยอะไรมันแพง ถ้าอะไรมันแพงเราก็ปลูกกันนั้น อย่างตอนเนี้ย น่าจะเป็นดอกลาเวนเดอร์แพง ไอ้ดอกไม้สีดำๆเนี่ย เปลี่ยนตรงเนี้ย เนี่ย ไอ้ดอกไม้สีดำมันแพงอยู่ เราก็ปลูกแม่งเลย อะไรแพงก็ปลูกกันนั้นอ่ะ เพื่อจะได้ไปขายไง คิดง่ายๆเลย เอาไปขาย บอกเลยคิดง่ายๆ ถ้าใครไม่รู้จะปลูกอะไรอ่ะ ปลูกเลย อันไหนแพงอ่ะ ปลูกอันนั้นเลย มันจะได้ราคาดี ถ้าเราปลูกไม่ขายมันก็ได้เงินเยอะ เยอะกว่าปกติ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 30,000 กว่า มันอยากได้อะไรวะ อันนี้ 5,000 ของคีบต้นไม้ อันนี้ 20,000 เองเหรอพวกเนี้ย ทำไมถูกจังเลยวะ อันนี้ของลบต่อ เลยรถคีบไม้ รถกระบะ รถกระบะกี่บาท รถกระบะถูกจังวะ 75,000 เอง เก็บเงินซื้อกระบะดีไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ย กระบะแม่งถูกว่ะ อยากได้กระบะว่ะ ต้องเอาของไปขายหมดฟาร์มมั้งนี่ นี่ได้กระบะวะเนี่ย มีการว่าขอขับเอง มึงขับลีลาว่ะ มึงอยากได้รถกระบะว่ะ รถกระบะถูกกว่า ทีแรกแม่งคิดว่ากระบะจะแพงนะ ฟาร์ม16นี่รถกระบะมันโคตรแพงเลยนะฟาร์ม16ราคาแสนกว่ามั้ง ฟาร์ม16อ่ะ แต่นี้แม่งราคา 70,000 กว่าบาทเอง กระบะมือสองเหรอวะ หรือว่ากระบะห้างวะ ประเภทแบบ ขับ 3 วันพัง 3 วันซ่อมอย่างนี้เปล่าวะ อะไรวะทำไมกระบะมันถูกอย่างนี้วะ ที่จริงกระบะไม่น่าถูกขนาดนี้นะ ถ้าเราได้กระบะมาเนี่ยวู้ดีเลย เราจะได้ลากไปซื้อวัวลากไปนู่นไปนี่วู้ดีเลยนะ ดีเลยดีเลยลุงคิดว่าดีเลยดีเลยแหละ ดีมากๆเลย สมมุติเราไปเกี่ยวหญ้าที่อื่นเงี้ย เราก็เอารถเก็บหญ้าเอารถไถเก็บแต่พอเราเอาหญ้ามาส่งแกะส่งวัว เราก็เอารถกระบะเป็นคันขับมาส่ง เฮ้ยแม่งโคตรดีแล้วไปซื้อวัวซื้อแกะเงี้ยถูกด้วย เราไปซื้อแบบ เอารถกระบะไปอ่ะแป๊บเดียว ถ้ารถไถไปแม่งโคตรนาน เฮ้ยดีว่ะ เดี๋ยวเรา EP หน้าเนาะ ประมาณว่า EP หน้าแล้วกันเราจะซื้อรถกระบะ แม่งอยากได้รถกระบะชิบหายเลย แต่กระบะมันดีโอ้ยทำไมเราไม่ซื้อวะ เราเก็บตังค์ซื้อรถกระบะดีกว่าวะ แล้วก็ค่อยซื้อที่ไปเรื่อย แต่อยากได้แปลงหญ้าเพิ่มอยู่เพราะว่า วัวกับแกะมันกินแป๊บเดียวก็หมดแล้วไอ้หญ้าแค่เนี้ย โอเคเนาะเดี๋ยว EP หน้าไว้ ขอแล้วกันขอ EP หน้าจะมาซื้อรถกระบะ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องเอาของในฟาร์ม ไปขายทั้งหมดเลยนะ เอาวัวไปขายดีป่ะ แล้วหมูดิ หมูไม่ค่อยมีประโยชน์หรอ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา แต่ลุงว่าลุงอยากได้ของคันไถบ้างกว่าวะ เอาไงดี เอาไงดีวะ ซื้อคันไถใหม่แล้วกันโอเคซื้อคันไถใหม่ ให้พี่หน้ามาไถดูแล้วกันเอาขายไป โอเคซื้อคันไถใหม่ โอเคอุ้ยเราตังอยู่ 29,000 เอง โอ้แย่เลย ไป เดี๋ยวให้มันขับมาที่สโตร์แล้วกัน นี่ขับมานี่ เราก็ไปรอมันอยู่ที่สโตร์เลย รอมันขับมา แล้วเราก็มาลอง <coughs> ทำงานกับคันไถใหม่แล้วกัน โอ้ยแต่มันเสียดายว่ะมันถูกมากเลยนะรถกระบะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 2,000 กว่าเอง จะพอจ้างไหมวะเนี่ย มันจะพอจ้างพนักงานไหมเนี่ยพอจ่ายเงินเดือนลูกน้องไหมวะ หลบหลบหน่อยหลบหน่อยรถกระบะมา อย่าไปจอดอย่าไปกลัวดิอย่าไปหยองดิ โอ้ไม่มีไปหยองเลยเว้ย มีไปกลัวเว้ย โอเคขับไปเรื่อยกินลมชมเมืองไป พาทุกคนมาเยี่ยมชมเมืองนะครับอันนี้เป็นเมือง Fs18 จ้าวันนี้เราจะมาชมเมืองกันนะจ๊ะตอนนี้เราขับรถลัดเลาะมาตามสวนบ้านชาวบ้านใครก็ไม่รู้ตอนนี้เรามาถึงนี่แล้วเราจะเลี้ยวขวาไหมเราไม่เลี้ยวเราตรงไปนะเอ๊ะเห็นของแล้วเราเห็นของอยู่ขวามือมาแล้วเราเจอของเราแล้ว เราจะมารับของกันโอเคเราไปรับของกันเลยนะจ๊ะโอ้โห ใส่ทางนี้ถูกปะวะ โอเคใส่ทางนี้ แล้วเราก็สั่งให้มันกลับบ้าน เนี่ย มานี่ นี่เราสั่งให้มันกลับบ้าน ขับดีๆขับดีๆพ่อหนุ่ม แล้วจะไปขึ้นคอนกรีตเขาทำไม ฮะ ขึ้นแล้วก็ลงคืนเนี่ยขึ้นทำไม ขึ้นทำไมไม่เข้าใจว่าขึ้นทำไม โชว์ความเท่ว่างั้นโอ้โห ทำเป็นโชว์ความเท่ เดี๋ยวกันเดียวเนี่ยมันบ้านใครมาตั้งอยู่ขวางทางรถวะ โอ้ถ้ามี ฐานข้างหน้าดันนี่จัดการแล้วนะเนี่ย โอเคไป กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน โอเค เราจะมาถึงบ้านแล้วละ แต่ EP หน้าแล้วกันจะมาเทสผานไถใหม่ แล้ว EP ต่อไปค่อย EP ต่อไปค่อยซื้อรถกระบะแล้วกันโอเคเนาะ ตามนั้นแหละ โอเคเรามาถึงบ้านแล้วเทสก่อน ว้าวกว้างกว่าเดิมอยู่ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กับลุงด้วย โอเคฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้าเนาะ part หน้าเราจะมาไถนะครับผมโอเคสวัสดีจ้า